บินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดอยู่พร้อมหน้าครอบครัว นางเอกสาวบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิด พร้อมหน้าครอบครัวแสนอบอุ่น รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกซุปตาญาญ่าอุรัสยา เซอร์เปอร์บัน บินลัดฟ้ากลับไปทำงานอยู่ที่ประเทศบ้านเกิดนอร์เวย์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทริปสำคัญที่ได้เปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ทั้งการทำงาน การฝึกทำอาหาร รวมถึงศึกษาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ล่าสุด หลังจากเสร็จสิ้นตารางงาน สาวยาย่าได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวที่นอร์เวย์ต่อ เพื่อร่วมฉลองวันเกิดให้กับคุณพ่อซิกูดเซเปอร์บัน พร้อมเผยภาพพร้อมหน้า 4 คนพ่อแม่ลูกแสนอบอุ่น